มีปัญหาสายตายาว เปลี่ยนมาใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟ แว่นเดียวใช้ได้ทุกระยะ วัดสายตา สิบสอง ขั้นตอนโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร ปรึกษาฟรีที่ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
เขาถามว่า อยากทราบว่าหุ้นกลุ่มพลังงาน อาจารย์สนใจหุ้นตัวไหนมากที่สุด และเพราะอะไรครับ
อืมไม่เลยครับ อ๋อ ไม่ ไม่เลยครับ อันนี้ตอบง่ายตอบเร็วครับ ไม่เลยครับ เหตุผลที่ไม่เนี่ยเป็นเพราะว่า <coughs> ต้องยอมรับก่อนว่า หุ้นพลังงานเนี่ยหลักๆนอกก็มีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มนึงเนี่ยคือพลังงานดั้งเดิมนะครับ กลุ่มอีกกลุ่มนึงเนี่ยคือพลังงานสะอาดใช่ไหมก็คือกลุ่มใหม่ใช่ไหมครับ ทีนี้อย่างที่เราทราบๆกันแหละว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยเอ่อก็จะมุ่งเน้นไปทางพลังงานสะอาดมากขึ้นมากขึ้นจริงไหมฮะนะครับ
อืม อืม
เอ่อทีนี้ปัญหาของธุรกิจพลังงานสะอาดคืออะไรนะครับเอ่อข้อแรกนะฮะ <coughs> ข้อแรกคือพลังงานสะอาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นเอ่อเงินลงทุนนะครับเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้เนี่ยจริงๆแล้วมัน <coughs> โปรเจกต์หนึ่งมันเล็กครับเบิร์ตเล็กมาก
อืม
ยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ฟาร์มนะครับโซลาร์ฟาร์มหนึ่งโรงนะหนึ่งโรงนะครับจะมีขนาดนะครับเริ่มต้นเนี่ยประมาณสัก
อืม
ศูนย์จุดห้า เมกะวัตต์
อืม
ศูนย์จุดห้า เมกะวัตต์นะครับนะอาจจะแบบใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นหลายๆโรงรวมกันก็ได้นะครับเช่นหนึ่งเมกะวัตต์สองเมกะวัตต์สามเมกะวัตต์ห้าเมกะวัตต์ก็เป็นไปได้นะครับเต็มที่ที่เคยเห็นก็สักสิบเมกะวัตต์โอเคป่ะ
อืม อืม
<coughs> สิบเมกนี่ก็เรียกได้ว่าที่ดินแบบโอ้โหเบิร์ตแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วนะเป็นพันไร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะนี่คือพลังงานสะอาดนะก็จะใช้พื้นที่เยอะอ่าใช้พื้นที่เยอะแต่ได้ได้พลังงานไฟฟ้าน้อย
อืม อืม อืม
ศูนย์จุดห้า เมกหนึ่งเมกในขณะที่พลังงานแบบเก่าเนี่ยนะครับ <coughs> แบบพวก ไอ พี พี เนี่ยใช้ถ่านหินใช้น้ำมันใช้ใช้แก๊สธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้โรงหนึ่งนะครับเบิร์ต สองพัน เมกะวัตต์
อืม
สองพัน กับ ศูนย์จุดห้า เห็นภาพปะ
โอ้โฮ อือ
<coughs> เห็นสเกลใช่ไหมดังนั้นมันแปลว่าพลังงานสะอาดเนี่ยมันเลยมันเลยเป็นตลาด
คน
fragmented อ่าใช่ปะใช่ปะ
อืม
<coughs> มันต้องมีผู้มาให้บริการเนี่ยเรียกว่า เอส พี พี เนี่ยหรือ วี เอส พี พี เนี่ยนะครับหลายๆรายรายเยอะมากๆเอ่อกระจายเยอะมากๆเป็นร้อยๆรายเลยเบิร์ตเป็นร้อยๆรายเลยในขณะที่เมื่อก่อนเราจะเห็นได้ว่าคุ้นเคยว่าโรงไฟฟ้าเมื่อก่อนเนี่ย
อืม อืม
<coughs> มันจะแบบแค่ สองสาม โรงอะใช่ปะเมื่อก่อนก็จะมีโกลมีเอ็กโกมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออ
อืม อืม
ลาดอย่างเงี้ยเออลาดลาดบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะเออมีไม่กี่โรงเองอะ สามสี่ โรงอะไรเงี้ยเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <coughs> ยุคนี้มันก็จะแบบอย่างเงี้ยเล็กๆๆๆเยอะๆไปมากๆอะไรเงี้ยนะครับก็ <coughs> มันมันเลยทำให้การกระจายตัวสูงมากข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ <coughs> เอ่อพี่คิดว่าพอพลังงานสะอาดเนี่ยสเกลมันเล็กแล้วก็จริงๆแล้วนะ
ครับ
actually นะครับมันไม่คุ้มครับความจริงแล้วเนี่ย
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยมันไม่คุ้มต่อมันไม่ commercial ถามว่าทำไมถึงมันถึงไม่ commercial นะครับ คือ เอ่อ ค่าแรงในการติดตั้ง เอ่อ ราคาวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับ กับรายได้ที่มันได้มาเนี่ยนะครับเบิร์ต มัน ถ้าเทียบกันกับพวกพลังงานเก่าอะนะครับ มันไม่คุ้มเลย เอ่อ ผลตอบแทนมันต่ำกว่าเยอะ
อืม
ต้นทุนสูงกว่า
อืม
ว่าง่ายๆนะครับ ก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าภาครัฐไม่มาสนับสนุนนะครับ ไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำ
อืม
อ่า เพราะมันไม่คุ้มนะครับ <coughs> แต่ที่เขามาทำๆกันเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเนี่ย เพราะรัฐสนับสนุนพิเศษ อ่า ไอ้เงินสนับสนุนพิเศษเนี่ย เมื่อก่อนเขาเรียกว่า adder add add ก็คือ เอ ดี ดี เลย add adder เพิ่มขึ้นไปเลยนะครับ
อืม
เอ่อ ยุคใหม่เขาเรียกว่า feed in tariff นะครับ ก็ <coughs> มันคือเงินสนับสนุนแล้วกันนะครับ ใช้คำนี้ <coughs> ทุกวันนี้ ไอ้เงินตัวเนี้ย มันดันมีระยะเวลาจำกัด
อ้อ
ห้า ปี เจ็ด ปี เมื่อก่อนก็ สิบ ปี สิบห้า ปีก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ระยะเวลามันน้อยลงเรื่อยๆ โอเคไหม ระยะเวลาน้อยลงเรื่อยๆ นี้ธุรกิจนี้มันเลยกลายเป็นการเก็งกำไรไปส่วนหนึ่ง คือมันมันเหมือนเป็นการปั๊มเงินสดอะเบิร์ต ปั๊มเงินสดในช่วง ห้า ปีแรก เจ็ด ปีแรก เก็ตปะ ที่ยังมี เอ่อ ผลประโยชน์ทางภาษี เอ้ย ยัง ยังมีผลประโยชน์พิเศษอยู่ นึกออกไหมครับ
สนับสนุน
เออ แต่พอ
อืม
<coughs> พอรายจ่าย ราย รายได้พวกนี้ adder add on พวกนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย หมดปุ๊บ กำไรปุ๊บ เหลือศูนย์เลยครับ เหลือเกือบศูนย์เลยครับเบิร์ต เหลือเกือบศูนย์เลย
อืม
คือนึกออกไหม ดังนั้นมัน <coughs> ดังนั้นเนี่ยมันเป็น มันเป็นกลุ่มธุรกิจที่มันกลายเป็นการเก็งกำไรมากกว่า ก็คือเก็งกำไรว่า ถ้าสมมติว่าจู่ๆนะ วันดีคืนดี บริษัทที่เราสนใจอยู่ ที่เราลงทุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เขาได้โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ได้เป็น เอ่อ Greenfield นะ Greenfield ก็คือแบบ แบบทำใหม่เลยอะ ได้ ได้ใบอนุญาตมาอย่างเงี้ยเบิร์ต ราคาหุ้นก็ปึ้งขึ้นเลย เพราะรู้เลย รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะได้เงินสดมาอีกมหาศาลอีก ห้า ปี เจ็ด ปีจริงป่ะ
อืม
<coughs> หลังจากนั้นปุ๊บราคาหุ้นก็จะแบบซึมๆ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวพอผ่านไปอีก สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีเนี่ยมันก็จะ <coughs> เงินก้อนนี้ก็จะหายไป นึกออกไหมครับ
ซึมนี่ก็คือต้องร่วงลงมาก่อนด้วย
ร่วงครับ <coughs> ซึม
ค่อยซึม
มันจะซึมครับ
อืม
มันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆลงครับ มันจะแบบไม่หักโป๊ง ไม่ได้หักโป๊งลงมา ไม่ใช่ครับ
อืม
<coughs> มันจะค่อยๆซึมๆลงมาอย่างเงี้ย แล้วมัน พี่เลยมองว่า <coughs> มัน มุมมองพี่ ย้ำว่ามุมมองพี่นะครับ พี่อาจจะผิดก็ได้ ถ้าใคร ถ้าใครคิดว่า เอ่อ มุมมองนี้มันไม่ถูกต้องก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ก็แต่มุมมองพี่คิดว่ามันเลยเหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่า
อืม อืม มันเหมือนถูก
อ่ามันไม่
ถูกขังไว้ด้วย Business Model ว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ๆถูกต้อง
ว่ามัน พอหมด Adder เอ๊ย หมดอะไรนะ ไอ้ที่เรียกใหม่นั่นน่ะ
นั่นแหละ Feed in Tariff ครับ
เออม อะไรนะ
Feed in Tariff
Feed in Tariff
ครับผม
เออ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ถามใหม่ <chuckles> ว่าอะไรนะ <laughs> เอ่อ ก็พอหมดตรงนั้นแล้วปุ๊บก็ คือก็จะทรง ๆ แล้ว ไอ้ตัวกำไร
ใช่ มันก็จะไม่มีกำไรอะ
เหลือน้อย
นึกออกไหม พอมันไม่มีกำไรแล้วเหลือกำไรเหลือน้อย
ไม่มีนี่คือมีนิดหน่อย แต่ขาด ไม่ขาดทุน
ใช
อะไรงี้
่
เออ
มักจะเป็นแบบนั้น แต่บาง ก็มีเหมือนกันที่มันขาดทุนก็มี
อืม
แต่มันเป็นขาดทุนทางบัญชีไงเบิร์ต กระแสเงินสดอาจจะเป็นบวกนะครับ
แล้วแล้วสมมุติไอ้ ณ โรงนั้น ๆ น่ะ ไอ้แรงจูงใจในการทำอะไรเพิ่ม คือมันจะมีอีกเปล่า ก็คือแบบบริหารให้ต้นทุนน้อยลง อะไรได้อีกบ้างไหม?
ยาก ทำได้แต่ยากมาก เช่น ก็หลากหลายมิติครับ ต้นทุนลดลง แต่ต้นทุนลดลงยากครับเบิร์ต เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ธุรกิจพลังงานสะอาดเนี่ย เอ่อ ต้นทุนหลักๆเนี่ย มัน มันไปอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง นึกออกไหม
อืม
อ่า แล้วก็ เอ่อ เครื่องจักร เครื่องยนต์ การซ่อมแซม นึกออกไหมครับ มันไปอยู่พวก พวกนี้เป็นหลักอะเบิร์ต
อา
อ่า ค่าคนก็น้อยครับเบิร์ต เบิร์ตจะประหยัดยังไงวะ
อืม
นึกไม่ค่อยออก <chuckles>
<chuckles>
เก็ตเปล่า เก็ตเปล่า คือมัน มันส่วนมากมันอยู่พวกเนี้ย ค่าซ่อมบำรุง ดังนั้นเนี่ย ถ้า นั้นสิ่งที่จะเห็นบ่อยๆ คือเขาเรียกว่าคำว่า unplanned shutdown unplanned shutdown อ่า อย่างเงี้ย น่ากลัว <coughs> unplanned shutdown ก็แปลว่า <coughs> มันเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบไม่ได้ plan เอาไว้อะ ว่ามัน ว่ามันแบบ ปกติเขาต้องมีการซ่อมบำรุงอยู่แล้วพวกเนี้ย อ่า ถ้าเป็นแผงโซล่าร์ก็ต้องมีการล้างใช่เปล่า ง่ายๆนี่มันง่าย
อืม
โซล่าร์นี่มันง่ายสุดแล้วนะครับ <coughs> ก็อาจจะไม่ยาก ไม่ยากมาก แต่บางทีมันก็ มันก็อาจจะเจอภัยพิบัติอะไรบางอย่างที่มันทำให้ ให้ ให้แผงวงจรมันมีปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ เนี่ยพวกซักค่า ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มัน unpredict อะเบิร์ต แต่ถ้ามันไม่มีเลยมันก็กำไรก็จะอาจจะดีก็ได้ นึกออกใช่ไหม
อืม
<coughs> แต่พอมันมีโรงไฟฟ้าเนี่ย พอมันมี unplanned shutdown เข้ามาปุ๊บทีนึงเนี่ยเรียบร้อย เจ๊งบง
อืม
อืม ปัญหาของมันคือมันก็จะแบบช่วงเวลาเนี่ยมันแบบเก็บเงินไม่ได้อะ จะมันขายของไม่ได้อะ ขายไฟไม่ได้มันก็เก็บเงินไม่ได้ <coughs> ไม่มีเงินไปสามเดือนแค่นี้ก็ ก็ลำบากแล้ว
อือ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น รายจ่ายเพิ่ม รายรับจะไม่ได้ ใช่เปล่า พี่ก็เลยมองว่ามัน
อืม
<coughs> เออ นั่นแหละ รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ ว่ามันแบบ มันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่มัน <coughs> ที่เรารู้สึกว่ามัน มัน มัน มันจะยั่งยืนนักอะ ในมุมมองพี่อะ
อืม
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ในบางเคสนะเบิร์ต เช่น ถ้าบริษัทนั้นน่ะมีมุมมองนะครับในการที่จะ acquire greenfield brownfield มาเรื่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต่อยอดแล้วก็อาจจะมีนโยบายนะครับในการที่แบบ เฮ้ย เราจะแบบ maintain กำไร อ่า เนี่ยก็แล้ว แล้วแต่นะครับ พี่ พี่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าก็ไม่ ไม่ได้ศึกษาจริงจังนะครับ maintain กำไรว่า เฮ้ย กำไรเนี่ยเราจะไม่ลดลงเด็ดขาด โอ้ แปลว่าโคตรยากนะ เพราะอะไร เพราะคุณต้องหาแบบ <coughs> greenfield เข้ามาเติมตลอดเวลา นึกออกปะ หามาเติม หามาเติมตลอดใช่ปะ เพื่อต่อยอดให้ตัว ไอ้ตัว adder ให้มันแบบต่อยอดไปอีก คือของเก่าหมด หาของใหม่มาให้เยอะกว่าเดิมอะ เก็ตปะ แสดงว่าธุรกิจมันจะแบบลงทุนหนักขึ้น
อืม
หนักขึ้น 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 อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ
แล้วพี่เคยไป ซีวี หรืออะไรบ้างไหม?
เคยแต่ว่าเป็น เอ่อ เอ่อ โรงไฟฟ้าเก่าๆอ่ะเบิร์ต ถ้าโรงไฟฟ้าของเก่าเนี่ยก็ไปซีมาเกือบหมดแหละ ของใหม่
อืม อยากรู้ว่าเผื่อไง
ของใหม่
เผื่อว่าแบบจริง ๆ มัน ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะ ไอ้ ไอ้ที่พี่บอก ไอ้ถึง stage ที่ adder หมดแล้วอะ ทำไงให้กำไรได้เยอะกว่าทุกวันนี้
ครับ ยากครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็น อย่างที่บอกว่ามัน <coughs> มัน มันไม่เหมือนพวก คือหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า อ้าว นี่แหละแผงโซลาร์เซลล์มันถูกลง ถูกลงเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ?
เออหรือไม่รู้มีเทคโนโลยีอะไรในอนาคต
แต่ประเด็นมันคือของเก่าไง
ให้มัน
ประเด็นมันคือโซลาร์เซลล์อะ หนึ่ง แผงอะ ลงทุนโป้งอะ เก็บไฟได้ สามสิบ ปีไงเบิร์ต เอ๊ย ข เอ่อ เขาเรียกอะไร เออ ๆ เก็บไฟอะมาขายได้ สามสิบ ปีไงประเด็นน่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนไง
อืม
มันก็ต้อง มันก็คือตัวเดิม ทุนเดิมจริงเปล่าล่ะ
อืม
เออ คือ คือต้นทุนมันเป็นแบบ มันเป็นค่าเสื่อมอะเบิร์ต ค่าเสื่อมกับค่า
อืม
maintenance อะเบิร์ต
อืม
เออ มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ร มันไม่ใช่ต้นทุนที่มันจะแบบเกิดขึ้นทุก ๆ วัน ทุก ๆ ปีอะ ใหม่ ๆ อะ มันไม่ใช่อะ ที่เบิร์ตจะแบบไปแบบเพิ่มประสิทธิภาพมัน มันยากอะ หรือไม่ก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ
เออ เพิ่มเลย
เพิ่ม yield มัน แต่ yield มันก็เพิ่มยากอีก เพราะว่า <clears throat> คือถ้า ถ้าใครดูไอ้ตัวโซล่า โซล่า แผงโซล่าร์จะเข้าใจว่า คือแผงโซล่าร์เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพของมัน เช่น เช่น ของญี่ปุ่นก็จะสูงหน่อย ประสิทธิภาพนะครับในการที่จะเอาแปลงจากไฟ เอ๊ย แปลงจากแสงแดดมาเป็นไฟฟ้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย yield มันน่ะ อยู่ที่ yield มัน
อืม
<clears throat> ซึ่งมันก็จะเป็นตั้งแต่ต้น เงี้ย มันเป็นที่ physical อะ มันก็ มันก็แก้ไม่ได้อีก เพิ่มไม่ได้อีก
อืม
มันจะเพิ่มยังไง อะ <laughs> นึกออกเปล่า
ต้องไปเพิ่มช่วงเวลา
ต้นทุนมันก็ไม่มี
แดดออก <chuckles>
เออ ๆ อา อย่างงั้น อย่างงั้น <clears throat> คือเดิมเนี่ยแดดออก
เออ
เอ่อ แปด ชั่วโมงต่อวัน เพิ่มเป็น สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นไปได้
<chuckles> เออ
เพิ่มยังไงวะ
ไอ้อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนี่ไม่เกี่ยวกับปริมาณไฟใช่ไหม
ไม่ๆๆ
แค่แสง
<clears throat> ไม่ ๆ ๆ เป็นความเข้มแสงครับ มัน มันแปลงแสง
อืม
ไม่ได้แปลง แปลงความร้อนครับเบิร์ต ไม่ใช่ครับ ไม่ ไม่เกี่ยวความร้อน
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
อืม
ความเข้มแสง
อืม อา โอเค